สวัสดีครับพบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่159 คนคนนั้นคิดถึงคุณตลอดเวลา คิดถึงแทบจะทนไม่ไหวพร้อมที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะมีบ้านก็ให้บ้าน จะมีรถก็ให้รถ เกี่ยวกับมนต์เสน่ห์อะไรบางอย่างในตัวคุณแรงเป็นอย่างมาก นะครับผมดวงชะตาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจคลิปนี้เรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกันนะครับ ชะตามีมนต์เสน่ห์เกิดขึ้นในคนลายมือกากบาทนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักคนคนนั้นคิดถึงคุณเป็นอย่างมากคนคนนั้นเขาคือใครหรอก็คือคนที่กำลัง นะครับแอบหลงรักคุณอยู่หรือว่าคนที่คุณนะครับไม่แน่ใจว่า นะครับเขาซ่อนเร้นซ่อนตัวกับในมุมมืดไม่กล้าที่จะมาบอกรักก็ได้นะหรือว่าคนที่จะเข้ามาบุกเข้ามาจีบคุณนะครับผมก็ได้เลยนะครับผมคนคนนั้นรู้สึกมีอะไรเป็นพิเศษกับคุณ นะครับคนคนนั้นหลงไหลในมนต์เสน่ห์เรื่องความรักนะครับผมแทบจะยอมได้ทุกอย่างนะครับเรามาเปิดไพ่ดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกัน นะครับดวงชะตาความรักของคุณเป็นอย่างไรนะครับดวงชะตามีการไม่แน่ใจ กับคนที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับผมเขามา มากกับเราหรือไปหรือเปล่า นะครับเขาเยอะกับเราไปหรือเปล่านะครับคุณรู้สึกว่ามันเข้ามา ในเขตของคุณนะครับคุณรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยคุณรู้สึกไม่มั่นใจกับในสิ่งที่เขาคิดนะครับเขาเยอะเกินไปเขากล้าที่จะเข้ามา ให้ในขอบเขต ที่เราไม่สมควรที่จะได้รับด้วยซ้ำไปนะครับผมนะครับในลักษณะที่จะเอาเงินเอาทองมาให้โอ้โห นะครับผม จะทำแบบนั้นได้หรอนะครับผมจะเอาเงินเอาทองมาให้นะครับจะเอาเรื่องราวต่างๆนะครับผมมายัดเยียดให้กับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่มีลูกแล้ว นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วนะครับผมเขาจะพยายามยัดเยียดให้กับเรา เราก็ไม่ได้ต้องการในสิ่งเหล่านั้นเลยคนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจท่านเจอแบบนี้อยู่หรือเปล่า นะครับดวงชะตานะครับพยายามจะยัดเยียดให้เราเพราะว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์เราเป็นคนสวยนะครับเราเป็นคนหล่อมีเสน่ห์เป็นอย่างมากพยายามจะเอาเงิน เอาบ้านเอารถเอาทุกสิ่งทุกอย่างมายัดเยียดให้กับคุณนะครับผมแต่ว่าแน่นอนครับการที่ยัดเยียดสิ่งเหล่านี้เขาต้องมีตำหนิมานะครับเขาต้องมีเรื่องราวต่างๆเข้ามานะครับไม่ว่าจะมีลูกแล้ว ไม่ว่าจะมีครอบครัวแล้วนะครับตัวเองมาเป็นน้อยของเราได้เปล่า นะครับผมหรือว่าจะยัดเยียดในลักษณะอื่นๆนะครับผมดวงชะตาท่านรู้สึกว่าโดนทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเยอะเกินไป นะครับผมแล้วท่านก็รู้สึกตัดสินใจไม่ถูกมันเหมือนกับมีดมากรีดแขนตัวท่านด้วยซ้ำไป นะครับรู้สึกไม่มั่นใจเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแต่ว่าก็ยังมองหาใครบางคนอยู่ แต่ว่าคนคนนี้เข้ามามันเยอะไปอ่ะ มันไม่ใช่สำหรับเราแต่ว่าเงินเขามีนะ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณจะรับไหวหรือไม่เปิดไพ่ดู นะครับมันเป็นกรรมเก่า มันเป็นที่ท่าน เคยทำกับใครไว้หรือเปล่านะครับแต่ว่าหมอซันเขาเรียกว่ากรรมมาบรรจบทำให้ท่านรู้สึกว่า มันหนีไม่พ้นเด็ดขาดเขาตามตื้อไม่เลิก นะครับเขาตามตื้อไม่เลิกนะครับเขาพยายามยัดเยียดครับเขาหลงในมนต์เสน่ห์ของท่านเป็นอย่างมาก นะครับผมนะครับก็เผาๆลงหน่อยแล้วกันอย่าแต่งหน้าครับนะครับใช้ชีวิตสบายๆเราสวยเกินไปแล้วอ่ะ นะครับผมเราสวยเกินไปนะครับไปที่ทำงานแล้วรู้สึกมีแต่คนแอบมองนะครับรู้สึกว่าแม่มันมีเสน่ห์แรงเป็นอย่างมากนะครับหนุ่มๆก็เช่นเดียวกันนะครับสาวๆหลงไหลแอบมองแอบหลงรักในมนต์เสน่ห์นะครับผมนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับให้ดูผ้ายันนี้ก่อน ผ้ายันหนูดูดนมแมวครูบากองคำ นะครับผมแชมป์ชื่นผสมเร็จหายากนิดนึงนะเรียกว่าหายากเป็นอย่างมากต้องใช้คำนี้ถ้ามีบุญวาสนาก็ต้องได้มานะ ครับผมหายากนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เกินไปนะก็ไม่เกินไป นะครับผมราคาไม่ได้สูงมากนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านเรื่องค้าขายมนต์เสน่ห์ นะครับใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบผู้ใหญ่เมตตานะครับพบติดตัวไว้ดีนักแลหลวงปู่ท่านเขียนไว้ดังนี้ นะครับผมนะครับพยัญหนูโดดนมแมวนะครับเอาไว้พบกับตัวนะครับผมใครเห็นก็ใครเมตตา นะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านมาดูเหตุการณ์กันต่อนะครับมันมีความเศร้าโศกเสียใจมันจะใช้คำว่าเศร้าก็ไม่ได้นะครับมันรู้ได้แหละว่าเขามาชอบตกหลุมรักเราแต่ว่า เราไปไม่ถูกนะครับท่านจะรู้สึกในลักษณะนี้นะครับคลิปนี้คล้ายกับการย้ำดวงชะตาดูเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นดูดวงส่วนตัวนั่นเองคล้ายๆกันในลักษณะดูดวงส่วนตัวเลยนะครับผมท่านรู้สึกว่าอึดอัด อัดอั้นจะไปไหนก็ไปไม่ได้ฉันขอใช้ชีวิตคุณไม่มีทางจับเราอยู่หรอกนะครับเราซุกซน นะครับผมเราเจ้าชู้นะเราตัวแสบนะบอกไว้ก่อนนะครับแล้วคุณจะจับเราอยู่หรือไงนะคุณจับไม่อยู่แน่นอนนะครับคุณแน่ใจแล้วหรอว่าคุณจะเอาเงินมาผูกมัดเรา นะครับผมคุณทำได้หรอนะครับผมถามว่าทำได้ไหม อาจจะแรกๆนะครับแต่บอกได้เลยว่าเงินมันซื้อคนตัวแสบไม่ได้ <laughs> ต้องใช้คำนี้คนไม่สามารถซื้อคนที่ในลักษณะไม่ชอบ ในสิ่งที่เขาเป็นนะครับไม่ชอบโดนกดดันนั่นเองนะครับผมไพ่ Judgment เกิดขึ้น นะครับ ท่านรู้สึกนะครับผมเหมือนกับเขาตามติดเยอะเกินไปนะครับเขาเข้ามาในเขตหวงห้ามของท่าน นะครับผมไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว นะครับผมไม่ใช่แล้วนะครับผมแต่ยังไงก็แล้วแต่เปิดไพ่ดูเหตุการณ์กันต่อ นะครับผมโอ้โหมีความตึงเครียดมากเลยนะเกี่ยวเรื่องความรักนะผมไม่ใช่ไม่มีใครเข้ามานะมีคนเข้ามามากนะผมคนคนนี้เข้ามาพยายามยัดเยียดแต่ว่าถามใจเราไหม นะผมถามใจเราไหมเราก็ปฏิเสธคนไม่เป็นนะผมคุณพยายามเข้ามาในยัดเยียดในสิ่งที่ฉันอยู่ในขอบเขตของฉันฉันไม่ต้องการ นะผมมีไพ่เดทขึ้นไพ่แฮงแมนขึ้นนะครับไพ่10ดาบปักตรงกลางตัวนะครับเจ็บปวดรวดร้าวแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆ ทางด้านเรื่องความรัก นะผมแล้วจะทำยังไงล่ะ แล้วจะทำยังไงล่ะเปิดไพ่ดูก่อน นะผม นะครับคุณก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากับเขาได้นะครับผมหรือว่า พยายามปฏิเสธเขาไปแล้วเขาก็ยังดื้อดึงเขาพยายามตื้อนะผมไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทยนะครับผมนะครับแต่บุคคลท่านนั้นมีอำนาจเหนือกว่าท่าน นะครับเขามีเงินเยอะมากเขามีอำนาจเหนือกว่าท่านถ้ารู้สึกเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับเขาพยายามจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชะตาชีวิตของท่านนะครับเข้ามาเบียดเลยนะครับพยายามดูแลลูกหลานทุกคนนะครับเอาเงินมาให้นะครับบอกเอาของเล่นมาสารพัดมาเพื่อเอาอกเอาใจคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ของคุณ นะครับแต่ว่าคุณกลับไม่ชอบในสิ่งที่เขาทำนะครับมันเยอะเกินไปตัวเองขอเวลาตัดสินใจหน่อยได้ไหม นะครับขอเวลาตัดสินใจหน่อยได้ไหมนะครับมีดปักตรงกลางใจหัวใจมันดิ้นทุรนทุรายอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองเป็น อยากจะทำ นะครับในสิ่งที่ตัวเองใช่นะครับคุณรู้สึกว่าอยากจะปลดปล่อยตัวเอง นะครับผมอยากจะปลดปล่อยตัวเองไม่ให้มันเป็นไปตามนั้น นะครับผมจะซ้ำรอยสองหรือยังไงนะครับผมนะครับความรักของเราเจ็บปวดรวดร้าวมาหลายครั้งแล้วนะครับจะซ้ำรอยสองหรือยังไงนะครับผมแทบจะทนไม่ไหวกับปัญหาต่างๆ นะครับเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะครับผมจะให้มันซ้ำรอยซ้ำสองหรือไงนะครับผมจะให้ซ้ำสองหรือไง นะครับผมมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างจะได้เจอคู่แท้ต่อเมื่อคุณแก้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้ นะครับหรือว่าเจรจาตกลงกับเขาให้เรียบร้อยนะครับ นานๆจะได้เจอคนที่เข้ามาตามตื้อของท่านท่านก็ควรพิจารณานิดนึง นะครับว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ต้องรีบปฏิเสธออกไปครับ นะครับถ้าไม่ใช่ต้องรีบปฏิเสธออกไปเพราะว่าถ้าไม่ใช่เมื่อไหร่จะเป็นไพ่ถูกคับขึ้นทันที นะครับท่านจะเจอคู่แท้คนรักใหม่ นะครับอีกรอบหนึ่ง นะครับจะได้เจอคนที่ใช่นะครับดวงชะตาความรักสมหวังดังใจหมายมีความสุขเริ่มที่จะมีความสุขแต่ว่าจะต้องมีการจัดแจงตามแบบแผนทุกสิ่งทุกอย่าง นะผมรู้สึกมีใครบางคนเข้ามากลั่นแกล้งในโชคชะตาอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตามีบ้างนะผมแต่ยังไงคุณก็สามารถเอาอยู่กับปัญหาต่างๆนะครับแก้ไขกับเรื่องราว นะครับที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของคุณ นะครับผมมันเหมือนโดนกลั่นแกล้งเลยนะมันเหมือนโดนเข้ามากดดันนะครับผมมันไม่มีความสุขเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักมันละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ตัดสินใจ เจรจาพูดคุยเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่เขาเข้ามานะครับสิ่งที่เขาเข้ามาพยายามเบียดเข้ามานะครับผม นะครับแล้วคุณจะมีความสุขนะครับผมนะครับดวงชะตาถ้ามีใครบางคนเข้ามาในช่วงระยะนี้จะมีเรื่องเงินเรื่องทอง เข้ามาเกี่ยวข้อง เงินทองก็เงินก้อนใหญ่จะบังเกิดรับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมายเงินกำลังจะประเดประดังเข้ามานะครับผมเงินก้อนใหญ่เงินล้าน นะครับผมความรักได้ด้วยเงินก็เข้ามาด้วยอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับผมจะมาหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านรู้สึกว่าเปลี่ยนไปเลย นะครับแต่หนักใจนิดนึงนะความหนักใจจะบังเกิดขึ้นเพราะว่าอาจจะเป็นการที่ท่านไม่มีสิ่งที่ถนัดในทางด้านนี้เลยทางด้านเรื่องความรักจะหนักใจทางด้านเรื่องความรักหรือว่าจะหนักใจกับสถานที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่แดนไกลหรือย้ายเข้ามาในกรุงเทพ นะครับผมจะมีการโยกย้ายนั่นเองนะครับแต่ว่าในเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัด นะครับผม ไม่แน่ใจในสิ่งที่กำลังจะทำถูกหรือผิดนะครับถึงแม้จะมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้คุณตัดปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองทิ้งเลย นะครับมีความสุขมีเงินล้าน10 ล้าน100 ล้านเป็นเจ้าของห้างใหญ่โตนะครับผมแต่กลับไม่มีความสุข นะครับรู้สึกว่ามันไม่ได้ในสิ่งที่เราอยากจะเป็น นะครับทำไมมันทุกข์ก็รู้สึกในลักษณะนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ตัดปัญหาก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นะครับยังดีกว่าไม่ได้อะไรไม่มีอะไรเข้ามาเลยเพราะฉะนั้น นะครับเราเปิดไพ่กันต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับท่านอาจจะต้องนะครับ เลือกแต่ว่าท่านอย่าเลือกผิดนะถ้าเลือกผิดท่านจะมานั่งเสียดายทีหลังไม่ได้เด็ดขาด นะครับคุณอาจจะมาเสียดายทีหลังนะครับอาจจะมีอะไรที่ทำให้ท่านแปะเปื้อนนะครับแล้วจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้ นะครับผมมีดปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวเพศเดียวกันจะมาพูดจาเจรจากับตัวท่านนะครับเพศเดียวกันจะมาพูดคุยเจรจากับตัวท่านนะครับผมอาจช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์แรงกับเพศเดียวกันนะครับ ดวงชะตานะครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาอย่างไรกันแน่แต่ว่าจะจัดแจงตามแบบแผนประเพณีแล้วท่านจะได้มีความคิดอะไรใหม่ๆความคิดริเริ่มนะครับการเติมแต่งการแต่งตัวพัฒนาเปลี่ยนการเปลี่ยนลุคไปนะครับผมนะครับดวงชะตาท่านอาจจะได้เปลี่ยนลุคนะครับจากเป็นคนแต่งตัวในลักษณะนะครับเรียบร้อยอาจจะแรงขึ้นเรื่อยๆ นะครับอาจจะแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้ความรักของคุณรู้สึกนะครับแปลกๆเกิดขึ้น นะครับมีการจัดแจงมีการ ตัดท้อนะครับแล้วก็มีการต่อสู้ นะครับผมและก็มี The Lover เกิดขึ้นนะครับความรักที่แช่มชื่นนะครับและเกิดขึ้นในเพศเดียวกันด้วย นะครับเหมือนแบบว่าถ้าเป็นชายอยู่แต่ท่านจะรู้สึกว่าใจเป็นหญิงไม่ได้ ใจเป็นหญิงแต่ว่ามันมีความอ่อนโยนเหมือนกับแฟนของท่านเลย แฟนอาจจะงงก็ได้ทำไมผู้ชายคนนี้อ่อนแอจัง นะครับพูดอะไรนิดหน่อยก็น้ำตาไหลนะครับผมแต่ว่ามันไม่ต้องกลัวครับมันเป็นความละเอียดอ่อนเกิดขึ้นภายในใจณช่วงเวลานี้ นะครับท่านจะรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับแล้วก็จะมีการคิดไตร่ตรองเยอะเยอะแยะมากไปหน่อย นะครับเยอะแยะมากไปหน่อยทำให้ท่านรู้สึกเป็นกังวล นะครับเป็นกังวลนะครับผมแต่เพศตรงข้ามหรือแฟนของท่านกลับไม่คิดอะไรเลยนะครับผมรู้สึกแช่มชื่นประสมเร็จนะครับเจอคนที่ใช่มีความสุขเขาใช้ชีวิตถูกต้องแล้วนะครับผมเขาใช้ชีวิตถูกต้องแล้วนะครับผมมีการไตร่ตรองระวังกฎ เรื่องราวต่างๆนะครับการเซ็นสัญญานะครับสัญญาใจนะครับผมถ้าเซ็นไปแล้วก็ระวังที่จะเปลี่ยนใจไม่ได้ นะครับผมมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น นะครับผมบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีบุญกุศลเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษามนุษย์นำดวงชะตาท่านอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีรับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องเป็นห่วง นะครับความรักของท่านก็ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแล้วแต่ระวังนะผมท่านจะได้เงินก้อนโต นะครับผมทำไมต้องระวังด้วยได้เงินก้อนโต ก็จะต้องมีทุกขลาภเกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะได้เงินมันต้องมีการเซ็นสัญญานะครับไพ่จัสติสเกิดขึ้น นะครับต้องมีการเซ็นสัญญามีการพูดคุยมีการเจรจาไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆ นะครับไม่มีอะไรที่ท่านจะได้มาฟรีๆเด็ดขาดพลังมหาเสน่ห์เรื่องราวต่างๆจะต้องเสียเงิน ครับเสียเงินทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวท่านนะครับเรื่องความรักการแต่งงานการโยกย้ายเกิดขึ้นในโชคชะตา นะครับดวงชะตามีการพลิกผันเปลี่ยนแปรผันไปทางด้านดีๆนะครับผมแล้วก็เจอผู้คนกดดัน นะครับพ่อแม่ก็กดดันนะครับทำไมลูกไม่เลือกผู้ชายคนนี้ล่ะลูก นะครับทำไมลูกไม่เลือกสาวคนนี้เขาเป็นคนดีนะ แม่ถามหนูหรือยังจ๊ะ นะครับแม่ถามหนูหรือยัง นะครับหนูยังไม่ได้บอกเลยว่าหนูจะชอบคนไหน นะครับแม่มองในรูปลักษณ์อย่างเดียวใช่ไหมครับผมแต่ว่าผู้ใหญ่ก็อาบน้ำร้อนมาก่อน นะครับผมแต่ว่าก็ไม่เสมอไปท่านก็ต้องตัดสินใจด้วยใจของท่านว่าจะต้องทำอย่างไรเพราะว่าตัวของท่านเป็นตัวของท่านเองนะครับท่านเลือกผิดก็เจ็บปวดรวดร้าวถ้าท่านเลือกถูกสมหวังดังใจหมายนะครับชะตาชีวิตมนต์เสน่ห์เกิดขึ้นนะครับถึงแม้ท่านจะเป็นคนที่มีอำนาจบารมีวาสนานะครับ เย่อหยิ่งในลักษณะแบบไหนก็ตามนะครับผมแต่ว่าถ้าปกปิดปิดกั้นอยู่กับตัวคนเดียวนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับมีอำนาจบารมีวาสนามีเงินเยอะแยะมากมายแต่กลับไม่มีความสุขก็เยอะแยะมากไปนะครับผมมีบ้านหลังใหญ่ก็ให้คนใช้อยู่นะครับมีบ้านหลังเล็กก็เหนื่อยเหลือเกิน นะครับผมจะเอายังไงกันแน่กับชะตาชีวิตแต่ยังไงก็แล้วแต่เรื่องความรักมันจะเทียบเคียงกันไปด้วยนะครับผมจะมาส่งเสริมหนุนนำนะครับทำให้ท่านแช่มชื่นประสมเร็จนะครับผมชะตาชีวิตนะครับผม นะครับเหรียญเงินกองทับตัวบนท่านนะครับ งงไหมคำนี้นะครับเหรียญนะครับเงินทองหล่นมาทับตัวแต่ว่าน้ำตากลับไหล แปลว่าอะไรครับ แปลว่าท่านรวยนะ คุณรวยนะ รวยล้นฟ้าเลย มีแต่คนอิจฉา โอ้โห นะครับ คนคนนี้เป็นดาวบนเจิดจรัสบนแสงมีแสงสว่าง ถ้าเปรียบเหมือนก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ก็ได้นะครับซุปเปอร์สตาร์แสงสว่างนะครับ มีบ้านมีรถ แต่นอนน้ำตาไหล มีบ้านมีรถแต่นอนน้ำตาไหล อย่างนี้มีไปเพื่อ ไม่มีข้อทุกข์ดิ้นทุรนทุราย เจ็บปวดรวดร้าวนอนดิ้นอยู่กองทรายไม่มีข้าวจะกินจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ มันเลือกไม่ได้เลยชีวิตมันทุกข์อะครับผมความรักมันละเอียดอ่อน มันมีจุด ที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงผ่านไปท่านต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับและจะต้องระแวดระวังเป็นอย่างมาก นะครับมีเงินล้นฟ้าเป็นเจ้าของคฤหาสน์พันล้าน นะครับแต่อยู่บ้านโดดเดี่ยวเหงาอยู่ชั้น2คนเดียว นะครับกงทองปิดกั้นแหวนเพชรล้อมรอบ รถเบนซ์จอดเรียงกันอีก10คัน จะเอาคันไหนดีแต่รู้สึกว่าคันนั้นไม่เคยขับไม่เคยแตะสักคัน เพราะว่าไม่มีอารมณ์ไม่มีปัญญาที่จะไปแตะต้องเหมือนเป็นเจ้าหญิงอยู่กงทอง นะครับผมน้ำตาร่วงไหลรินเจ็บปวดรวดร้าวแสนทรมาน นะครับผมแต่เจอคนที่ใช่นำพาโชคลาภเงินทองมาแล้ว นะครับก็เลือกให้ดี นะครับเลือกให้ดี นะครับน้ำตาร่วงไหล นะครับ ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะครับเทวดาที่ติดตามตัวท่านอยู่อาจจะหนุนนำดวงชะตาช่วยเหลือท่านได้ นะครับคนอายุน้อยกว่านะครับอาจจะช่วยจำโลงจิตใจทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นนะครับผมก็ไปเที่ยวบ้าง นะผมเที่ยวบ้างเจอคนอายุน้อยกว่าเข้ามาหนุนนำบ้างนะผมอาจจะดีขึ้นก็ได้นะผมแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ เจอปัญหาต่างๆเข้ามาเจ็บปวดรวดร้าว นะผมน้ำตาร่วงรินอยู่บนบ้านคฤหาสน์พันล้าน นะผมมีสามีเป็นฝรั่งรวยระดับประเทศ นะผมแต่ว่ากลับทำอะไรไม่ได้ ก็ใช้ชีวิตให้คุ้มให้มีความสุข นะผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ